ร้องอีกเก้งครับ ร้องอีเก้ง หมู่ 7 ร้องอีเก้ง รถแห่กันบักใหญ่เลยเนาะ อีเก้งนะ หมู่ 8 นามนครับ หมู่ 8 นามน โอ้ นาโพ หมู่ 8 นาโพ หมู่ 8 นาโพ ต้นกันหลอนนะ ผู้สาวนาโพ ผู้สาวนาโพครับ ผู้สาวนาโพ สุดยอดครับ สุดยอดครับ นางเอกหมอลำมา นางเอกหมอลำมา นาฝายค่ะ นาฝายจ้า นาฝายจ้า นาฝายจ้า
งานนี้ใหญ่เนาะ
ครับ นาฝายหมู่ 9 พี่น้อง นาฝายหมู่ 9 สุดยอดครับ สุดยอด นาฝายหมู่ 9 จ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมู่ 10 น้ำค้อน้อยครับ หมู่ 10 น้ำค้อน้อย ฝากกรรมการละ หมู่ 10 น้ำค้อน้อยครับ หมู่ 10 น้ำค้อน้อย ขอโทษ ขับรถเองเลยอะ ครับ โอ้โห
มาทานครับ
น้ำค้อน้อยครับ น้ำค้อน้อย หมู่ 11 สามแยกพัฒนา สามแยกพัฒนาครับ สามแยกพัฒนา
เข้าแถวสวยๆ ลูก เข้าแถวสวยๆ เออ
งานไหลกัณฑ์หลอนภูหอ ตำบลภูหอ อำเภอภูหลวง พี่น้อง อันนี้ต้นกัณฑ์หลอน ในต้นกัณฑ์หลอน ให้เสียบเงินพุ้นนะ โอ้ ใบพันพุ้นนะ <laughs> วันนี้ก็หมู่บ้านทุกๆ หมู่บ้านในเขตตำบลภูหอก็จะแต่งรถบุปผชาติ แต่งรถต้นกัณฑ์หลอนมา แล้วก็มีนางฟ้อนนางรำของแต่ละหมู่ก่อน สิพาไปเบิ่งหมู่แต่ละหมู่ก่อน รถบุปผชาติเพิ่นนะ อันนี้หมู่ 1 หมู่ 1 บ้านหนองบัว หมู่ 1 หนองบัวครับ หมู่ 1 หนองบัว บ้านเก่าบ้านแก่ของพระพุทธรูปโบราณกว่า ศิลปะหลวงปู่เต้ พระคู่บ้านวัดโนนสว่าง ว่าซั่นว่านะ หลวงปู่เต้ หลวงปู่เต้ครับผม
สวยบ่
พากันกินยังเนาะ แม่ออกคำสองคนนะนะ หมู่ที่ 1 ครับผม อันนี้ของตำบลภูหอ โอ้ อันนี้ของเขตตำบลเพิ่น โอ้ โอ้ นั่งจนมาหักกระมองอ่ะ มาดังโคบหนึ่ง ว่าพี่น้อง อันนั้นหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งบ้านหนองบัวครับหมู่หนึ่งหนองบัว โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ใครเก็บกุญแจได้พี่สาย
อันนี้น้ำคูหมูซ่องตี
สายสีฟ้า
มาไอ้นี่เงินแท้ๆเลยเต้นเงินแท้ๆเลยนะ
สกูปปี้ กุญแจรถมอเตอร์ไซค์สกูปปี้เป็นสายสีฟ้า
โอ้โห บ้านผู้ใหญ่รวยแท้ว่าบ้านผู้ใหญ่บ้านคู่นะ
ใครเก็บได้เอามาแจ้งด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า
ผู้ใหญ่สุนันท์น้ำคู่ครับผมเงินจริงๆนะครับไม่ใช่เงินกาโม่ครับผมเงินแท้ๆป้า ดโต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  โอ้ปะ สร้างก็สมบูรณ์เนาะ
คนก็สมบูรณ์
คนก็สมบูรณ์
ใช่ค่ะ
สร้างตัวดำคุมๆอยู่สร้างน้ำคูนะ <laughs> สุดยอดครับสุดยอด
สดอยู่
สามหนองบัวน้อยหมู่สามหนองบัวน้อยโอ้แต่ละหมู่นี้รถบุพชาติคือรถไถล้วนๆนะครับผม <laughs> เพราะบ้านเราอาชีพเกษตรกรรมพุนะ แต่ละหมู่ก็มีช้างนะครับผมช้างปู่ห่อนี่นะ บ้านพญาช้างนางพุ่มห้อมปู่ห่อนี่นะ หมู่สี่บ้านศรีอุบลพุนะ บุพชาติสวยงาม ช้างหมู่สี่ครับดูช้างหมู่สี่ อันนี้คือช้างหมู่สี่ครับ โอ้หมู่สี่มีคารามใหญ่คารามยาวเบิ่งด้วยยาวปะไดใหญ่ปะไดคุณนะคุณนะคุณนะโอ้สุดยอดครับสุดยอด
และตอนนี้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ของฝากภูหอ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับท่านรองประยูรอรัญรุตเดินทางมาถึงแล้ว
หมู่สี่บ้านศรีอุบลครับผม อันนี้หมู่ยังเนาะนี่นะ
ขอต้อนรับท่านรองภูหลวง
หมู่ห้าวังมนครับหมู่ห้าวังมนปุณาสร้างวังมนนะ
นะครับและก็ให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้นั่งพักจักหน่อยตอนนี้ทางท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหัวหน้าส่วน
โอ้สร้างวังมนคือสงสัยสร้างตัวแม่มาเป็นน้าวันวันซะได้บุญ <laughs> หมู่ห้าวังมน
นะครับก็เดินทางมาถึงแล้วหลายๆท่านด้วยกัน
หมู่หกบ้านยังกับหมู่หกนะ
คณะนางรำจ๋า
น้องเขียดค่ะเป็นตาขี้แดดแกงเขียดจำกัน
เตรียมตัวนะจ๊ะเตรียมตัวนะจ๊ะปากเป้งแต่งหน้าทาปากให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
มาเงินแท้เงินแท้น้องเขียดเงินแท้ครับผม
อีกสักครู่หนึ่งจะเรียกรวมนะจ๊ะ
โอ้ต้นกันครับต้นกันน้องเขียด
บ้านน้องอีเก้จะได้มาพร้อมกันกันญาติแท้
อุ้ยมาแล้วนะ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 มาแล้ว โอ้
บ้านน้องอีเก้หมู่เจ็ดขอเสียงหน่อย
ถอแตกถอแตกถอแตก หมู่เจ็ดโอ้หมู่หกน้องเขียดครับบ้านรถไฟน้องเขียดขันบักไง
บ่ขึ้นมาสิพากันไปเข้าห้องน้ำของทาในตี โอ้ย
เบิ่งสโลแกน